สมเด็จองค์ปฐมเนี่ยครับเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกของโลกบำเพ็ญบารมีมาสูงที่สุดทั้งหมด สี่สิบ อสงไขยกับอีกกับเศษ และในพิธีปลุกเสกของสมเด็จพระคำข้าวรุ่นพิเศษนี้ก็คือพิธีเดียวกับสมเด็จองค์ปฐมวัดท่าซุงรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือครั้งที่หนึ่งปลุกเสกเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และครั้งที่สองในวันที่ สิบหก พฤษภาคมวันวิสาขบูชา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ ซึ่งตอนนี้สมเด็จองค์ปฐมรุ่นหนึ่งวัดท่าซุงถือว่าเป็นจักรพรรดิ พระเครื่องของวัดท่าซุงไปแล้วนะครับ ใครที่อยากได้สมเด็จองค์ปฐมวัดท่าซุงไปบูชาแล้วยังไม่มีสามารถนำรุ่นนี้ไปใช้แทนได้เลยครับ เพราะว่าในพิธีปลุกเสกนั้นเป็นพิธีในตำนานของวัดท่าซุงเลยก็ว่าได้ครับ พิธีนี้เป็นพิธีชาตรี สมเด็จองค์ปฐมท่านเสด็จลงมาจากนิพพานเพื่อมาปลุกเสกมาสงเคราะห์วัตถุมงคลให้กับลูกหลานโดยเฉพาะครับ และหลังจากพิธีปลุกเสกพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง ได้ปรารภกับญาติโยมที่มาเจริญศรัทธาไว้ดังนี้ครับ พิธีนี้ลาภหนักมาก ขนาดพระศิวลียังต้องถอยห่างออกไปไกล เพราะว่ามีพระที่มีบารมีมากกว่าอยู่ข้างใน อันนี้อ้างอิงจากหนังสือสมบัติพ่อให้วัดท่าซุงนะครับ และใครที่มีสมเด็จองค์ปฐมไว้บูชาท่านบอกไว้ดังนี้ครับ ใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ดีอมนุษย์ก็ดี สัตว์ร้ายก็ดี หากมีจิตไม่ดีคิดร้ายกับเรา ก็จะร้อนรุ่มจนทนไม่ได้ต้องถอยไปในที่สุดครับ